สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกวันนึงนะครับ แต่ว่าก็สลับแดดดีเนาะก็จะมาอัปเดตหน่อไม้ฝรั่งให้ดูนะครับ ที่ต้นที่บอกว่า ถ้าเก็บกินก็เก็บได้แล้วนะครับนะเห็นไหมครับว่า มันก็ไม่น้อยแล้วเนาะเนี่ย คือถ้าจะเก็บกินนะครับหน่อเนี้ยเก็บได้แล้วนะแต่ว่าอันเนี้ยเลยกินมาแล้วแหละเพราะมันเป็นพุ่มเป็นอะไรเรียบร้อยนะครับ มันก็กำลังจะ แตกเป็นพุ่มเพื่อที่จะเป็นต้นต่อไปนะครับ แล้วเราก็ตั้งใจว่าจะไม่เก็บนะครับ ให้มันโตก่อนให้มันได้สัก เนี่ยครับนับให้ได้สัก6หน่อเนาะ หลังจาก6หน่อไปแล้วจะเก็บก็ คราวนี้ก็ไม่น่าเกลียดแล้วแหละ คือถ้า6หน่อเนี่ยคือ ก็คิดว่ามันก็จะได้ต้นประมาณเนี้ยคราวนี้นะครับ ก็จะได้ต้นขนาดเนี้ยมันก็ พอดีเริ่มพอดีกินนะครับ แล้วก็ส่วนมากนะครับเขาก็จะได้เกรด A เนี่ยตรงที่ โคน1เซนติเมตรความเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ประมาณ1เซนติเมตร หรืออะไรนี่แหละ แล้วก็ยาวประมาณ1ฟุตหรือ20เซนนะครับ20เซนถึง1ฟุต ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงเอามากินนะ หน่อขนาดเนี้ยโอเคแล้วแหละ ถ้ามันมีสัก10หน่อก็สัก ผัด1ครั้งพอได้นะครับ หน่อไม้ฝรั่งกับกุ้ง อร่อย อร่อยนะครับ บางคนก็ไม่รู้ แต่ผมอะ ส่วนตัวชอบนะครับ หน่อไม้ฝรั่งกับกุ้ง อันนี้ก็อีกหน่อหนึ่งนะครับ ที่วันนั้นที่ให้ดูว่ามันหน่อใกล้ๆกันเนี่ยครับเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ หน่อนี้ก็เก็บได้แล้วนะ ถ้าจะกินนะ แต่ว่าย้อนกลับไปต้องย้อนกลับไปนะครับ เก็บตอนนี้กินไม่ได้แล้วล่ะ นะครับ ปลูกเองเรื่องมากได้นะครับ จะเก็บตอนไหนไม่เก็บตอนไหน ปลูกเองเลือกได้จะเอาอ่อนเอาแก่เอาเล็กเอาใหญ่ขนาดไหน นะครับ เนี่ย นี่นะครับก็คือพอมันเริ่มเป็นโคนเนี่ยครับเดี๋ยวเราก็ต้องไว้หน่อขนาดนี้เป็นต้นไปไอ้หน่อเล็กๆประมาณนี้ ไอ้ที่ต้นเล็กๆประมาณนี้นะครับ ก็ค่อยๆตัดออกไปค่อยๆเอาออกไปถอนออกไปเพราะมันหมดอายุก็ถอนออกไปนะครับ เลือกไว้แค่ต้นใหญ่ๆ อันนี้ก็มีไม่เอ่ยมีอะไรไม่เอ่ยไม่มีนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรใหม่ๆไม่มีก็ ไม่มีก็คือไม่มี อันนี้มีไหมกอนี้มีไหมก็นี่นะครับจะเป็นหน่อที่ ล่าสุดนะครับ หน่อนี้จะเป็นหน่อล่าสุด โคนมีไหมโคนก็ไม่มีนะครับ หญ้าพวกนี้ก็ไว้ก่อน ขี้เกียจมาทำก็ไว้ก่อนไม่เชิงขี้เกียจหรอกครับ แต่ดินมันยังเปียกแฉะอยู่พอสมควร นะครับ มันก็ถากยากเหมือนกันนะเนี่ยต้องถอน แล้วก็ฟาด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 แดดดีๆเนาะเอามาคลุมโคนได้ต่อ อันนี้ นี่นะครับ อันนี้ยังเป็นหน่อเล็กๆเนาะ ถ้ามันเป็นกอใหญ่มันก็ ถ้าเป็นกอใหญ่เกินไปนะครับ มันหน่อที่ได้มันก็จะค่อนข้างเล็ก นะครับ เพราะว่าเรียกว่ายังไงดีมันไม่สมดุลนะ ถ้ามันยังไม่สมดุลนะ ถ้ามันสมดุลแล้วก็อันนี้เนาะ น่าจะแยกได้เป็น2กอชัดเจนแล้วแหละเนี่ยนะ ซ้ายกับขวาชัดเจนอยู่นะครับ ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้ว นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ